สวัสดีครับ The System นะครับ มีสัตว์ที่น่ากลัวและอันตรายมากมายบนโลกใบนี้ นอกจากนี้ยังมีสัตว์ที่ฉลาดและฉลาดที่สุดมากมายในโลกใบนี้ เช่นเดียวกันนะครับ เราคิดเกี่ยวกับมหาสมุทรกันหรือไม่ว่าใต้มหาสมุทรนั้นเต็มไปด้วยสัตว์อะไรบ้าง เต็มไปด้วยสัตว์ทะเลลึกลับอะไรบ้าง เต็มไปด้วยสัตว์ทะเลที่อันตรายและน่ากลัวไหม พวกมันเป็นสัตว์ที่อันตรายมากในแบบชีวิตของมันเอง นี่คือตัวอย่างบางส่วนนะครับที่แอดมินเลือกมาให้พวกเราได้ทราบว่าในใต้ทะเลท้องลึกนั้นมีสัตว์ทะเลอันน่าลึกลับและน่าประหลาดและแปลกใจขนาดไหน และพวกเราเคยได้ยินปลาหมึกยักษ์หรือไม่ นักล่าปลาหมึกยักษ์เพียงคนเดียวก็คือวานสเปิร์ม การต่อสู้ระหว่างทั้งสองนั้นเป็นหนึ่งในการต่อสู้สำคัญของทะเลลึก นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับหนึ่งปลาหมึกแวมไพร์ที่มีดวงตาที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันมีดวงตาสีแดงเข้ม และสายรัดเหมือนเสื้อคลุม มันเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลน้ำลึกที่น่ากลัวที่สุด ทะเลลึกและเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวนะครับ และใน อี พี นี้นะครับ เราจะพาทุกท่านนั้นไปพบ สิบสอง อันดับทะเลที่น้ำลึกนะครับ ที่แปลกประหลาดและแปลกกันสุดๆเลยนะครับ ตามไปดูกันเลย ลาบูกะนะครับ ฉลามด่างนะครับ มักพบเห็นหลายพันฟุตใต้น้ำทะเล พวกมันคล้ายกับฉลามเป็นอย่างมาก แต่มีฟันแหลมหลายซี่ซึ่งอันตรายมาก นอกจากสัตว์ทะเลน้ำลึกที่น่ากลัวแล้วนะครับ เรายังได้ระบุแล้วว่าฉลามด่างนั้นนะครับ สามารถจับได้ที่ความลึกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร แต่มักจะพบเห็นที่ระดับน้ำลึกประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อย เมตรนะครับ ในอ่าวชูรุกะประเทศญี่ปุ่น หรืออาจจะเรียกว่าฟอสซิลที่มีชีวิต และพบเห็นส่วนใหญ่ในมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งชอบกินปลาเซฟาโลและพอสและปลากระดูกนะครับ หากเราพูดถึงรูปลักษณ์ฉลามด่างแล้วนะครับ มีหัวแบนและปากใหญ่ มีฟันประมาณ สามร้อย ซี่เรียงกันเป็นแถวนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า แถวนะครับ ร่างกายของมันนั้นมีความยาวมากนะครับ และก็มีสีน้ำตาล ปลาไวเปอร์ปลา viperfish มีลักษณะฟันยาวคล้ายเข็มซึ่งโดยทั่วไปนะจะแข็งแรง ตัวจะมีขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ถึง หกสิบ เซนติเมตร เป็นเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลลึกที่น่ากลัวที่สุดในมหาสมุทร ปลาไวเปอร์มักจะดำน้ำลงไปที่ก้นมหาสมุทรในระหว่างวันและดำน้ำลึกมากในระหว่างกลางคืนปลาไวเปอร์มักจะพบในเขตร้อนและเขตอบอุ่นและมีหลากหลายสีรวมกันรวมถึงสีเขียวสีน้ำเงินและสีดำ สายพันธุ์นี้สามารถว่ายน้ำด้วยความเร็วนะครับ ปลา viperfish มีอวัยวะที่ผลิตแสงที่เรียกว่า โฟโตโฟนะครับซึ่งเลื้อยดึงดูดเหยื่อมักจะพบที่ด้านหน้าท้องและของร่างกายของมันนั่นเองนะครับมีลักษณะที่ดุร้ายและสามารถยาวได้ถึง สิบสอง เซนติเมตรปลาไวเปอร์นะครับจะมีฟันขนาดใหญ่ที่ช่วยให้อยู่รอดได้ในที่มืดนะครับพวกมันชอบกินกุ้งและปลาตัวเล็กเป็นอาหารปลาดูดาวปลา stargazer นะครับมักจะเป็นที่รู้จักในเรื่องของวิธีการโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์ของปลาชนิดนี้นะครับพวกมันจะขุดหลุมในทะเลและรอให้ปลาว่ายน้ำอยู่เหนือหัวพวกมันนะจุดนั้นเวลานั้นมันก็จะโผล่ขึ้นมากินนะครับลักษณะทั่วไปแล้วนะครับดวงตาของมันนั้นจะอยู่บนหัวลำตัวนี้เป็นสีน้ำตาลหมองคล้ำแต่มีรูปร่างโค้งมนยาวนะครับลำตัวส่วนใหญ่จะมีสีเข้มกว่าสีลำตัวส่วนกลางนะครับหัวหัวมีขนาดค่อนข้างใหญ่แต่ค่อนข้างจะแบนนิดๆนะครับขนาดของตัวมันนั้นอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรแต่บางตัวนะครับสามารถมีขนาดถึง เก้าสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะครับพวกมันซ่อนตัวอยู่ในทรายและโคลนใต้ท้องทะเลปลาชนิดนี้มีพิษมีหนามพิษขนาดใหญ่นะครับบนครีบและอกนะครับแต่ละครีบนั้นจะมีพิษติดกับเหมือนกระแสไฟฟ้าแล้วครับและก็สามารถใช้ไฟฟ้านั้นช็อตเหยื่อได้นะครับปลาชนิดนี้ชอบกินปลาและสิ่งมีชีวิตอื่นๆเช่นปูที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มปลา stargazer นะครับผสมพันธุ์กันนั้นในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปลาไหลกราสเปอร์เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ดูแปลกประหลาดที่สุดในมหาสมุทรนะครับปากของปลาไหลกราสเปอร์นั้นมีขนาดใหญ่นะครับมากนะครับเมื่อเทียบกับตัวของมันสายพันธุ์นี้ไม่ค่อยเห็นในมหาสมุทรและลักษณะเฉพาะของปลาไหลกราสเปอร์นั้นก็คือปากของมันนั้นใหญ่กว่าร่างกายของมันเลยนะครับปากของมันจะเปิดกว้างทันทีนะครับที่มีปลาเข้ามาใกล้ปลาไหลกราสเปอร์ยังสามารถกลืนปลาที่มีขนาดใหญ่ตัว ของมันเองได้ส่วนใหญ่นะครับจะพบในมหาสมุทรเขตร้อนและเขตอบอุ่นที่ระดับน้ำลึก ห้าร้อย เมตรถึง สาม กิโลเมตรหรือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ฟุตนะครับมันมีอวัยวะเรืองแสงที่ปลายหางปลาชนิดนี้นะครับสามารถเติบโตได้ยาวถึง แปดสิบ เซนติเมตรและมีลำตัวยาวเรียวและหัวค่อนข้างใหญ่พวกมันมีฟันหลายแถวที่มีขากรรไกรใหญ่ที่ช่วยให้พวกมันนั้นอ้าปากได้ใหญ่ที่สุดเพื่อจับเหยื่อนั่นเองพวกมันชอบกินปลาแพลงก์ตอนโครบและโพดกุ้งเป็นอาหารปูแมงมุมยักษ์ปูแมงมุมยักษ์เป็นปูที่ใหญ่ที่สุดที่อาศัยอยู่ที่น้ำลึกประมาณ หนึ่งพัน ฟุตในมหาสมุทรคุณคิดมั้งไหมว่าพวกมันนั้นนะครับจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับคำตอบก็คือปูธรรมดานั้นนะครับก็สามารถกัดเรานั้นเจ็บอย่างแน่นอนอยู่แล้วนี่ขนาดใหญ่ขนาดไหนนะครับถ้ากัดเรานี่จะไม่สามารถที่จะ พ้นพ้นไปได้หรือไม่นะครับปูชนิดนี้นะครับพบได้ทั่วไปในน่านน้ำญี่ปุ่นและมีความกว้างของขาที่ใหญ่ที่สุดของสัตว์ขาป้องทั้งหมดนะครับขาแมลงมุมสามารถขยายได้สิบสองฟุตและหนักแค่สี่สิบสองปอนด์นะครับมันเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับของปูนั่นเองนะครับและสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าหนึ่งร้อยปีกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในญี่ปุ่นนั้นนะครับเรียกว่าปูทาคาอาชินะครับซึ่งแปลว่าปูขายาวพวกมันสามารถจับได้ง่ายด้วยอวนลากขนาดเล็กและถูกห้ามไม่ให้ถูกจับพวกมันในฤดูใบไม้ผลิเนื่องจากพวกมันนั้นต้องอพยพไปทะเลลึกเพื่อผสมพันธุ์นั่นเองฉลามกอบลินหนึ่งในสัตว์ที่น่าเกลียดที่สุดในโลกนั่นคือฉลามกอบลินหรือเรียกว่าฟอสซิลสิ่งมีชีวิตนะครับฉลามกอบลินอาศัยอยู่ในมหาสมุทรลึก หนึ่งพันสามร้อย ฟุตนะครับพวกมันน่ากลัวเพราะว่าสามารถตัดปากทั้งหมดออกจากร่างกายเพื่อรับเหยื่อได้นั่นเองมีสัตว์มากมายที่มีพลังพิเศษที่น่าทึ่งพวกมันสามารถเติบโตได้ถึง สามจุดห้า เมตรและชอบล่าปลากระดูกเซฟาโลพอสและกุ้งนะครับถ้าเราพูดถึงรูปลักษณ์ของมันร่างกายที่หย่อนคล้อยมีครีบเล็กๆและฟันเหมือนกรงเล็บภายนอกของมันนั้นนะครับค่อนข้างแตกต่างจากฉลามตัวอื่นๆและน่าจะเป็นฉลามที่แข็งแกร่งที่สุดและน่าเกลียดที่สุดในมหาสมุทรฉลามกอบลินนะครับไม่ค่อยพบเห็นในทะเลลึกและบางครั้งเรียกว่าฟอสซิลสิ่งมีชีวิตนะครับเพราะพวกมันนั้นนะครับเป็นตัวเดียวนะครับที่รอดชีวิตจนจะสูญพันธุ์อยู่แล้วนะครับหรือจะในปีหนึ่งแปดเก้าแปดนักธรรมชาติวิทยาชื่ออารันออสตันนะครับเห็นตัวอย่างแรกบนชายฝั่งของญี่ปุ่นนะครับพวกมันโตขึ้นพวกมันอาจจะกลายเป็นสีแดงเนื่องจากความสามารถในการมองเห็นผ่านหลอดเลือดของพวกมันนั่นเองในขณะที่สีแดงเข้มทำให้พวกมันนั้นปรากฏกันเป็นสีดำซึ่งสามารถช่วยให้พวกเขานั้นจับเหยื่อได้การอำพรางสีช่วยในการซ่อนตัวในสถานที่ที่ไม่เด่นพบเห็นได้ในมหาสมุทรทั่วโลกและพบบ่อยที่สุดในบราซิลอ่าวเม็กซิโกฝรั่งเศสโปรตุเกสและเซเนกัลนอกจากนี้ยังพบได้นอกชายฝั่งของญี่ปุ่นแอฟริกาใต้นะครับไต้หวันออสเตรเลียแม้กระทั่งแคลิฟอร์เนียปลาหมึกสีน้ำเงินปลาหมึกยักษ์วงแหวนสีน้ำเงินเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่อันตรายและน่ากลัวที่สุดที่พบในมหาสมุทรพิษของปลาหมึกยักษ์สีน้ำเงินมีพลังมากนะครับของสายพันธุ์ที่เรียกว่าปลาหมึกแก้วซึ่งถูกระบุว่าเป็นสัตว์ที่โปร่งใสบนโลกพวกมันส่วนใหญ่พบในมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียและเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในสัตว์มีพิษที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับมีขนาด สิบสองถึงยี่สิบ เซนติเมตรและมีชื่อเสียงในนักวิทยาศาสตร์ในเรื่องของผิวสีเหลืองและวงแหวนสีน้ำเงินนะครับและสีดำบนร่างกายมันสามารถเติบโตได้ถึง ยี่สิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะครับและการกัดของมันนั้นทำให้เกิดอัมพาตของกล้ามเนื้อของร่างกายมนุษย์ได้นะครับมันเป็นอันตรายถึงกับชีวิตเนื่องจากนะครับที่มี น้ำลายของมันนั้นนะครับทำให้เหยื่อนั้นสามารถที่จะหยุดชะงักและก็เสียชีวิตได้นะครับแต่เพื่อที่จะจับเหยื่อของมันและกัดกินอาหารนะครับมันจะฉีดพิษนะครับปล่อยเข้าไปในเหยื่อนั่นเองสัตว์ทะเลน้ำลึกชนิดนี้นะครับพบบนชายฝั่งของออสเตรเลียนะครับมาจนถึงญี่ปุ่นนะครับมันได้เชื่อว่าเป็นวงแหวนสีน้ำเงินสดใสนะครับอยู่บนร่างกายของมันนั่นเอง ปลาแฟงทรุสปลาแฟงทรุสเป็นปลาที่มีชีวิตที่ลึกที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมานะครับพวกมันสามารถอยู่รอดได้ที่ความลึกประมาณ ห้าพัน เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลความดันและเวลานั้นก็คือห้าร้อยเท่าของพื้นดินทั้งหมดนะครับฟันของมันส่วนใหญ่นะครับพบกันนะครับก็คืออยู่ที่ใต้ลำตัวของมันนั่นเองหนึ่งในสัตว์ทะเลที่น่ากลัวที่สุดนะครับมันมีฟันที่แข็งแกร่งและใหญ่ที่สุดของปลาทุกชนิดและเป็นที่รู้จักในฐานะปลาที่มีชีวิตที่ลึกที่สุดเท่าที่เคยค้นพบนะครับถ้าเราพูดถึงลักษณะที่ปรากฏนะครับหัวและปากของปลานะครับมีค่อนข้างใหญ่และหัวจะประกอบด้วยโพรงเมือกหลายช่องนั่นเองดวงตาที่อยู่ด้านบนของหัวนะครับจะมีขนาดค่อนข้างเล็กปลาชนิดนี้นะครับจะเจริญเติบโตในน่านน้ำเขตร้อนและเขตอบอุ่นนะครับมันสามารถดำน้ำลึกได้ที่ ห้าพัน เมตรและทำให้เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ทางชีวภาพที่ลึกที่สุดในโลกมันมักจะหลีกเลี่ยงแสงแดดแม้ว่าจะมีรูปลักษณะที่น่ากลัวนะครับแต่ปลาชนิดนี้ก็ไม่เป็นอันตรายอันตรายต่อมนุษย์นะครับปลาฟันเขี้ยวมีเกล็ดบนผิวหนังที่มีรูปร่างเหมือนจานนะครับครีบมีขนาดเล็กไม่มีหนามปลามังกรดำแปซิฟิก Pacific Black Dragon นะครับส่วนใหญ่พบในซีกโลกใต้นะครับและชอบอาศัยอยู่ในน่านน้ำเขตอบอุ่นและกึ่งเขตร้อนนะครับหนึ่งในสัตว์ทะเลน้ำลึกมักพบในระดับความลึกที่ หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ฟุตหรือประมาณ สองพัน เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลบางครั้งพวกมันว่ายน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อตามหาเหยื่อเช่นกุ้งตัวเล็กๆและปลาตัวเล็กๆนะครับพวกมันยังเป็นที่รู้จักในลักษณะที่ผิดปกติเช่นมีเพศเพศซึ่งแตกต่างกันเป็นอย่างมากไม่เพียงแต่ลักษณะที่ปรากฏนะครับแต่ยังแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียกันอย่างมากกันเลยทีเดียวปลาหมึกยักษ์จูมอนจินะครับเป็นปลาหมึกยักษ์ชนิดหนึ่งที่ตั้งชื่อตามตัวละครที่มีชื่อเสียงของวอลต์ดิสนีย์นะครับดัมโบช้างและได้รับการตั้งชื่อตามความคล้ายคลึงกันของครีบกับหูของมันนะครับปัจจุบันมีปลาหมึกดัมโบประมาณสามสิบเจ็ดสายพันธุ์นะครับที่สามารถพบได้ในทะเลทุกประเภทสัตว์ประทุทะเลน้ำลึกมีขนาดเล็กส่วนใหญ่ยาวแปดนิ้วดูเหมือนร่างกายที่อุ้มนุ่มนวลรูปศีรษะที่แปดหมดนะครับแขนทั้งหมดนั้นที่เชื่อมต่อกันด้วยอวัยวะเพศนะครับความยาวของเครื่องดูดทำให้สามารถแยกแยะสายพันธุ์ของมันได้นะครับสีของร่างกายนะครับจะเป็นสีแดงหรือสีส้มนะครับอายุขับเฉลี่ยของมันจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปี หมึกแวมไพร์นะครับถึงจะเรียกว่าหมึกแวมไพร์แต่พวกมันนั้นไม่ได้กินเลือดหรอกนะนะครับแถมไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีอันตรายเลยด้วยซ้ำชื่อของมันนั้นมีที่มาจากรูปร่างหน้าตาที่ดูน่ากลัวนะครับมันมีดวงตากลมโตสีแดงและสีน้ำเงินนะครับผิวสีน้ำตาลแดงด้านในลำตัวของมันดำสนิทนะครับมีหนามแหลมเรียงตามตัวแนวเป็นเหมือนหนวดนะครับจุดเด็ดของมันคือหนวดทั้งแปดเส้นนะครับเชื่อมกันด้วยพังผืดทำให้ดูเหมือนล่มหรือคลีบนะครับคล้ายเสื้อคลุมขนาดใหญ่ใช้สำหรับว่ายน้ำไปมาเหมือนการบินเหมือนนกแล้วก็ค้างคาวนั่นเองหนวดนอกจากหนวดแปดเส้นแล้วนะครับปลาหมึกแวมไพร์ยังมีเส้นใยประสาทสัมผัสที่หดได้สองเส้นนะครับอันเป็นลักษณะเฉพาะของสายพันธุ์นี้นี่เองนะครับปลายแขนมีหนามอ่อนๆเรียกว่าไซลีนะ และมีความยาวเต็มที่นะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับอาศัยอยู่ในเขตมหาสมุทรเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนทั่วโลกที่ระดับความลึกตั้งแต่ สามร้อยถึงสามพัน เมตรนะครับมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุคจูราสสิกมาจนถึงปัจจุบันนะครับปลาโลงศพนะครับส่วนใหญ่พบในน้ำทะเลเขตอบอุ่นของมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้นอกชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียนะครับหนึ่งในสัตว์ทะเลที่มีอยู่ที่ความลึกสามารถมองเห็นได้ในระดับความลึกก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ถึงเก้าร้อยแปดสิบสี่ ฟุตนะครับปลาชนิดนี้นะครับเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับปลาแองเกิลนะครับปลาทะเลน้ำลึกสุดสยองที่มีดวงไฟและอยู่บนหัวและนะครับปลาโลงศพสามารถพบได้ในน้ำทะเลลึกสูงสุดที่อยู่ที่ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับส่วนสาเหตุที่มันไม่หายใจเป็นบางครั้งก็เพราะว่าปลาตัวนี้มันสามารถนะครับมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับที่ปลาส่วนใหญ่ไม่มีนะครับนั่นก็คือมันสามารถกลั้นหายใจได้นานๆนั่นเองและนี่ก็คือตัวอย่างสิ่งมีชีวิตในน้ำทะเลน้ำลึกนะครับที่แอบจะแปลกประหลาดแตกต่างจากออกไปนะครับซึ่งยังมีสัตว์น้ำทะเลน้ำลึกอีกมากมายนะครับที่เรายังไม่ได้รู้จักนะครับซึ่งในการสำรวจน้ำทะเลหรือสำรวจมหาสมุทรนะครับในโลกใบนี้นั้นนะครับสำรวจไปได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับและอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นยังไม่ได้มีการสำรวจเลยนะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ